This is podcast from Asset Plus.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รู้ไหมว่า podcast จากบลจ. แอสเซท พลัส เราจะมาแบ่งปันข้อมูลบริษัทชื่อดังจากทั่วทุกมุมโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ สำหรับวันนี้ อี พี ที่ สิบเจ็ด เราจะมาพูดถึงบริษัท Meituan อีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่สัญชาติจีนที่เน้นด้านบริการภายใต้แพลตฟอร์มเดียว มีบริการตั้งแต่การส่งอาหารออนไลน์ การขนส่ง ท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง และสันทนาการ บริษัทก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบ และเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงเมื่อ ยี่สิบ กันยายน สองพันสิบแปด โดยบริษัทมีการนำเอาเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์พฤติกรรมและความต้องการของลูกค้ารวมถึงพาร์ทเนอร์ บริษัทมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินธุรกิจภายใต้ปรัชญา We help people eat better, live better ธุรกิจหลักของ Meituan แบ่งเป็น หนึ่ง ส่งอาหารออนไลน์ ปัจจุบัน Meituan เป็นเจ้าตลาดออนไลน์ฟู้ดเดลิเวอรี่ในประเทศจีน ซึ่งนับเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ครองส่วนแบ่งการตลาดสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยผู้บริหารมีการตั้งเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะผลักดันยอดให้ถึงเฉลี่ย หนึ่งร้อย ล้านรายการต่อวัน ในช่วงพีคจากปัจจุบันที่เฉลี่ย สี่สิบ ล้านรายการต่อวัน สอง ธุรกิจในหมวดหมู่นั่งทานในร้าน แม้ว่าธุรกิจนี้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา แต่ในระยะยาวมีแนวโน้มเติบโตไปกับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ของผู้บริโภคชาวจีนที่มีกำลังซื้อสูงขึ้นกว่าในอดีต และนิยมการบริโภคในรูปแบบออนไลน์ to ออฟไลน์มากขึ้น สาม ธุรกิจในหมวดหมู่โรงแรมและท่องเที่ยว ให้บริการรับจองโรงแรมและตั๋วเครื่องบินออนไลน์ สอดรับแนวโน้มการเดินทางท่องเที่ยวหาประสบการณ์ของชาวจีนยุคใหม่ สี่ ธุรกิจเกิดใหม่ก็จะมี Meituan ซีเล็ค เป็นแพลตฟอร์มที่อำนวยความสะดวกในการซื้อสินค้าจำนวนมากจากผู้ขายโดยตรง ซึ่งเป็นการรวมกันซื้อสินค้าภายในชุมชนเพื่อให้ได้ในราคาที่ถูกที่สุด ต่อมาคือ Meituan โกเซอรี่ ให้บริการส่งอาหารสดและของใช้จำเป็นภายใน สามสิบ นาที และสุดท้ายคือ Meituan อินสตาช้อปปิ้ง บริการส่งสินค้าด่วน อาทิ ยารักษาโรค สมาร์ทโฟน ดอกไม้ และยังคงขยายรายการสินค้าอื่นๆเพิ่มเติม รายได้ไตรมาสในปี สองทับสองพันยี่สิบสอง Meituan ทำรายได้ไปราวๆ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท ด้วยการเติบโตที่โดดเด่นของแต่ละธุรกิจ และความสามารถทำกำไรดีขึ้นต่อเนื่องโดยเฉพาะ Online Food Delivery ทำให้กำไรสุทธิแบบ Non-GAAP พลิกฟื้นกลับมาเป็นบวก และนี่คือเกร็ดความรู้ของบริษัท Meituan อีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่สัญชาติจีน ที่เน้นด้านบริการภายใต้แพลตฟอร์มเดียว และเป็นหนึ่งในหุ้นจากกองทุน asp Evo China นักลงทุนสามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทางของบลจ. Asset Plus แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน